หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เอ้ยแม่ตก
นั่นไงว่าแล้วไม่ต้องติดแล้ว
ก็ไม่ไม่ไม่ก็เข้ามีมาทักค่ะมาทักเฉยๆค่ะ
ได้ยินใช่ไหมพี่พี่แก้ว
ไม่ได้มีอะไร
อย่างนี้เขามาเหมือนแบบพูดเหมือนแบบจะขอคืนดีหรือว่ามาตามง้ออะไรเราไหมคะ
โฟกัสมองตรงด้วย โฟกัสมองตรงมองตรง
ก็ยังนะคะ
อืม ตอนที่เขาเข้ามาทักเราตกใจไหมครับ
ก็นิดนึงแหละพี่ <laughs> ค่ะ
เออ
ก็ก็ไม่ได้ ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไม่ได้อะไรมาเลยอะไรเงี้ยค่ะเงียบไปเลยก็เห็นขอโทษแค่ผ่านแบบผ่านสื่ออะไรเงี้ย
อืม ตอนนี้คุยกันทุกวันหรือเปล่าคะ
ก็ทักมา ไม่ไม่ไม่ค่ะ ได้อย่างที่บอกทักทายอย่างเดียวค่ะแล้วค่ะแค่นั้น
เขาพูด แล้วตอบกลับไปว่ายังไงบ้างคะ
ก็เขาถามสบายเนี้ยก็สบายดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแหละค่ะพี่
แล้วเขามีถามเพิ่มเติมไหมครับแบบเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเราเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะค่ะพี่แค่ทักทายกันแค่เบื้องต้นอย่างเดียวค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขาง้อขอคืนดีตรงนี้เราจะโอเคไหม
โห ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่ แต่คือตอนนี้คือไม่ได้โกรธแล้วจริงๆ คือเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วจริงๆค่ะพี่ไม่ได้โกรธไม่ได้
แล้วแล้วหลายคนมองว่าเหมือนว่าโฟกัสใจอ่อนเหมือนแบบจะยอม
อะไร
return กับบอม
ยังนะคะ
ก็ยืนยันคำเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ยังค่ะตอนนี้ยัง
คุณแม่เราว่ายังไงบ้างครับที่บอมเข้ามาทักอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
เขาได้พูดถึงเรื่องคุณแม่ไหมครับ
ก็ พี่บอมนี่เขาน่าจะทักมาคุยเขาได้คุยกับแม่ก่อนจะคุยกับหนูอยู่แล้ว
เนี่ยระหว่างโฟกัสมา
ก่อนจะคุยกับหนูอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าบอมขอคุณแม่ก่อนที่เข้ามาทักเราใช่ไหมครับ
เขาคุยกับแม่ก่อนจะคุยกับหนูอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ยังคุยกันอยู่ไหมครับโฟกัส
ก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ
สำหรับเราเหมือนว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้นอย่างนี้จะมีแบบทักทายเขาเหมือนปกติไหมครับ
ก็คงทักทายได้แหละค่ะพี่อย่างที่บอกว่าร่วมงานกันได้เจอกันก็คงทักทายปกติค่ะ
โอกาสที่จะมี return ตามคนที่แบบหลายๆคนลุ้นนี้จะมีเปอร์เซ็นต์สูงไหม
เขาลุ้นหรือเขาไม่ลุ้นกันดีกว่า
อ่า
มีแต่คนไม่ลุ้นป่ะคะพี่
จะมีโอกาสไหมอะครับ
ไม่อนาคตนะคะพี่แต่ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันเฉยๆค่ะ
อืม
ก็แสดงพูดอย่างนี้แสดงว่าเราก็ยังเปิดใจให้เขาอยู่
ก็ถ้าเขา ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่แล้วแต่เขาดีกว่า
พูดถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคราวนี้เขาเหมือนเปิดตัวกับเรามากขึ้นหรือว่าปรับปรุงตัวเองอะไรเงี้ยเราจะมีโอกาสมากขึ้นไหมคะ
นั่นดิคะไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
ก็รอดูรอดูค่ะว่าจะยังไงแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะ ตอนนี้มัน
เห็นโฟกัสบอกว่าร่วมงานกับบอมได้อย่างนี้มีงานติดต่อให้ไปออกคู่กันบ้างไหมครับ
ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> คงนี่คงจะยากมั้งคะ
คงจะยากใช่ไหม
ได้แค่เจอแบบผ่านๆก็ก็พอแล้วแหละค่ะ
อืม แล้วตอนนี้มีหนุ่มคนอื่นคุยไหมครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะยังยืนยันคำเดิมว่าผู้ชายกลัวหนูค่ะ
เออ
จริงๆก็กลัวคงกลัวกันแหละค่ะก็ไม่มีใครเข้ามาค่ะ ไม่ได้ปิดแต่ไม่มีไม่
แต่เรา ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาก็เฉยๆค่ะตอนนี้ก็ทำงานเที่ยวเล่นค่ะ
เรารู้สึกเบื่อไหมครับที่คนแบบจับจ้องเกี่ยวกับแบบบอมกับเราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงต้องทำใจในระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าเราก็โตแล้วด้วยแหละเนาะมันก็ต้องมีข่าวอย่างงี้แล้วสักวันมันก็ต้องมีค่ะก็ก็ดีค่ะที่ให้ความสนใจกันค่ะ
แต่ก็ยินดีตอบใช่ไหมครับถึงจะเป็นเรื่องราว
ยินดีตอบค่ะพี่ตอบได้เรื่อยๆเลยไม่เบื่อถามค่ะถามเยอะๆชอบ
เออ
ค่ะ
อ่าล่าสุดมีข่าวว่าเราอยากจะลาวงการไปทำอย่างอื่นโฟกัส
อ๋อจริงค่ะพี่คือหนูคิดมาตั้งนานแล้วหนูไม่ค่อยอยากทำงานตรงนี้เท่าไรอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่มันไม่ใช่ที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีอย่างอื่นที่เราทำแล้วได้ดีกว่านี้ค่ะ
เป็นเพราะแรงกดดันหรือเปล่าครับที่ทำแบบลาวงการ
ไม่ค่ะรู้สึกอย่างงี้ตั้งแต่ประมาณขึ้นมสี่ขึ้นมปลายเริ่มพอเริ่มโตขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากทำอย่างอื่น
ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวอะไรพวกคดีใช่ไหมครับ
ค่ะ อุ๊ยตั้งแต่มสี่ก็คงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
หรือเป็นจุดอิ่มตัวของงานในวงการของเราหรือเปล่าโฟกัสทำอย่างอื่นไป
ก็ใช่มั้งพี่มันทำมาเรื่อยๆแต่คงไม่ได้เลิกเร็วๆนี้นะคะคงแบบณตอนนี้ผู้ใหญ่ยังให้โอกาสเราก็ก็ยังทำค่ะ
แต่ตอนนี้โฟกัสแบบมีพงมี plan แบบว่าจะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบออกจากวงการไหมครับ
ยังอะค่ะคงรอเรียนจบอะไรจบก่อน
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราน้อยใจทางผู้ใหญ่ที่ผลงานเราไม่ค่อยต่อเนื่องเหมือนคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ค่อยทำเองด้วยล่ะค่ะโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยทำเองด้วยแหละค่ะ
มีวางแผนไหมครับว่าจะออกไปตอนปีไหนอะไรยังไงหรือว่าขอทำงานก่อน
ตอนนี้มันยังเป็นอาชีพเดียวที่ยังต้องยังเลี้ยงครอบครัวอยู่ค่ะก็คงยังต้องทำตรงนี้ไปก่อน
ไม่เสียดายหรอคะเพราะว่าอาชีพนี้ทำก็ได้เงินเดือน
แต่ก็ต้องแลกกับความเป็นส่วนตัวทั้งหมดเลยเนาะ
เออ
ก็ก็นั่นแหละค่ะเหมือนเป็นคนโลกส่วนตัวสูงจริงๆค่ะพี่คะ
กลัวคนมองว่าเราติสต์ไหมครับโฟกัสที่แบบว่า
ก็เหมือนแน็กอะค่ะพี่ <laughs> ค่ะ
คุยกันตลกอาหารก็ตลก
อะฮะ
โอเคนะ
ค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่